โอ้ยบรรยากาศ สวัสดีทุกคน ดูบรรยากาศ ฝนไม่หยุดเลยค่ะ คนไปโรงเรียน ค่อยๆลูกค่อยๆ ดูทาง โอ้ยดูทางนู่นน่ะ แรงขึ้นแรงขึ้นเลยไม่มีหยุดเลยเนี่ย ไปแล้ว เนี่ย ไปเติมน้ำมันรถก่อน ค่อยๆนะแม่ถือร่ม โอ้ยระวังด้วย มีรถคันเดียวเดี๋ยวให้ลูกพาไปซื้อกับข้าวก่อน เลยร่มแม่ไปเปิด หน้าฝนเนาะ <coughs> ฝนไม่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อวานคืนนี้หรือวันนี้ วันนี้ทั้งวัน หมุนสวนอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยฝนไอ้ลมไอ้ลม เมื่อวานถ่ายน้ำล้นตรงนู้น
แม่ถือร่มดี ๆ นะ มันจะ
<laughs>